จาก นางเอกประสิทธิ์ วงศ์เทวัญก็ดูการแสดงครับ วันนี้สวยฮะ ทุกวันบางทีหล่อวันนี้สวย วันนี้ฝืน character เธอเหลือเกินนะครับเธอไม่ชอบแต่งตัวแบบนี้ ติดตามไปด้วยน้องเจมส์วงศ์เทวัญครับ ยี่สิบเจ็ดมีนาคมพบกันที่วัดคลองจันทร์อำเภอพิมายจังหวัดชัยนาท ยี่สิบสองมีนาอยู่ที่ ตำหนักเขาขยายตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท
เดี๋ยวแม่ไม่ตื่น แม่อย่านั่งหลับ มันเกิดอะไรในใจของเรา นึกถึงแต่เขา คุณคิด ความรักพันผูกหรือผูกผิดรุนแรงแผงฤทธิ์เหลือร้าย
ชีวิตคุณหนู ที่อยู่ในบ้าน ช่างสุขสำราญเสียจริง อยากได้อะไร เราได้ทุกสิ่งชีวิตสุขยิ่งสดใส
จะนอนหรือนั่งแต่ก็ยังเห็นหน้า
เขามีความรัก
คงในราเหลือล้น
หน้าหมั่น
ความรักออกฤทธิ์ดุจดังพิษไฟร้อนแต่ก็ยังกังวล หวั่นไหว
กังวลอะไรคะ
รักอิ่มเอมจนเต็มหัวอกวันนี้จะ ไปยกมันออกรักจะไม่เบี่ยงบายเอาความในใจไปบอกรักตามหล่อลอก วิ่งไล่ ไม่มัวตื่นตันวันวิตก ช้า คงจะอกแตกตายอุ้ยเขามีความรักที่คะน้อง
คิดอย่างนี้ก็ดีแล้วค่ะเก็บไว้มันอึดอัดค่ะคุณพี่ค่ะ
ก็เจ๊สายบัวที่แอบรักพี่ทัศน์ คนเราโตเป็นสาวก็ต้องมีความรักเป็นธรรมดาอาชีร้องไหมลูก
เดี๋ยวให้ไข่ร้องก่อน
ตายกุมารทองหรือเปล่าเนี่ย ตายแล้วก็บอกว่ากูโสด
เลี้ยงเด็กเล็กนะ
เออ
ยังไม่รู้จักเดียงสา
ดีมากลูก
ชอบเล่นกะโหลกกะลา ไปตามภาษาใหม่ มหนูเลือนตาอ้าปาก
เป็นไงคะ
ไอ้หนู ก็อยากมีเมีย
อุ้ยตายแล้วแค่ไม้ที่ฟันยังมีอยากจะมีเมีย ตายแล้วเจ๊หัวเราะเลย ผมพูดสเตชอบ
เห็นไหม
ทำไม
คุณพี่มีความรักเด็กมันก็มีความรักเหมือนคุณพี่ไงล่ะคะ
รุ่นฉันน่ะสมควรแล้วแต่นี่ตัวแค่นี้เองไอ้หนูรู้จักอยากจะมีเมียแล้วเหรอมีแฟนหรือยังจ๊ะ
มีแฟนหรือยัง
เอาไม่ เอาไม่พูด
ยังไม่มี
ยังไม่มีตายกูเหมือนมีลูกออกมาด้วยเลย
คุณพี่ขาถ้าเกิดว่าความรักคุณพี่ที่มันเก็บไว้เนี่ยมันหนักแน่นอกจนจะล้นแตกตายแล้วล่ะก็ทำไมคุณพี่นะไม่ไปบอกรักพี่ทัศน์ซะเลยล่ะคะ
ทำไม ก็นั่นน่ะสิเก็บความในใจไว้เดี๋ยวจะไม่ทันที่สำคัญฉันเห็นสบายนะเวลาเห็นพี่ทัศน์ทำตาเล็กตาน้อยดูสิน้องสาวฉันอะ
ใช่แล้วค่ะ ตายแล้วค่ะเตรียมตัวเนื้อตัวสั่นเลยคุณพี่ต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวไม่ทัน ไปด้วยกันนะ
ไปเถอะค่ะ
คนใจดำลืมคำว่าแค่บ่เป็นถึงได้ใจเย็นทำเป็นเหมือนบ่มีกัน ในวันนี้ก็คือในวันนั้น อาการของคนแค่กันบ่เหลือหา ในแววตา แต่ตอนนั้นนา วันที่ยังโทรไว้พอเห็นหน้าอายก่อนใครๆก็มีปัญหา แต่ว่าวันนี้นอนโรงพยาบาลยังบอกแวะมาน้องอยู่ตรงหน้าอายยังโทรหากันเพราะวันวันวาเลนไทน์เป็นวันน้อยใจแห่งปีอายเดินผ่านมาทุกทีอยากมีคนแทนที่ใจอยากทวงคืนพักดีๆที่เคยมีให้จึงเก็บดอกไม้แทนหัวใจส่งมา มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค คนที่ใจประแดแปลออกแน่ประดา ภาษาใดที่สอนได้ดอกแค่ส่งมา จากสาวหน้าคนที่ได้ลืมแค่จากสาวหน้าคนที่ได้ลืมแค่ไปด้วยกันเอาดอกแคไปให้เขา
เรื่องของเรื่องคือดอกแคครับ